Grace Apinpitcha
Grace Apinpitcha
วันนี้นะคะหนูจะมาถ่ายคลิปไม่นอนบนเตียงหนึ่งวันก็คือ ตอนนี้ควรจะเป็นเวลานอนได้แล้วนะคะ
นอนบน
แต่เรามาถ่ายคลิปค่ะ
ใช่
นั่นก็คือเราจะมานอนแบบอย่างที่บอกนะคะ ไม่มีเตียงเพราะฉะนั้นเราก็จะไปนอนบน bean bag นะคะ
ไป
เพราะไม่รู้ว่าจะสบายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ไปดูเลย คืนนี้ก็จะมานอนห้องเจใช่ไหม นอนเตียงแทนหนูนะคะ
บายบาย
คือย้ายเครื่องนอนมาเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมมากที่จะมาแบบกลั่นแกล้ง
อันนี้คือ bean bag ห้อง
อ่ะอย่างนี้ ถ้าเกิดเจนอนไม่ได้กลางคืนเจย้ายไปนอนบนเตียงอะ เจจะยอม sit up 30 ที
อะไรนะ
sit up ถ้าเกิดเจนอนบน bean bag ไม่ได้หนึ่งคืนเนี่ยนะ เจจะยอม sit up 30 ทีนะคะอ่ะ
33 ที
30 ที โอเค ถ้าเกิดหนูกลางคืนหนูย้ายไปนอนบนเตียงหนูจะยอมทำแต่ถ้าเกิดหนูไม่ย้ายก็แสดงว่ารอดไปนะคะอ่ะ เรามาปูกันดีกว่านะกายออก ฮึบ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  ปูปิ้ง มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แล้วก็ แข็ง แข็งในระดับหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน
รับมันปูเตียงธรรมดาเลยอะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะย้ายหมอนลงมาวางไว้นะฮะ ก็คือ อาจจะดีก็ได้นะรวมๆแล้วก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวแค่เอาหมอนมาวางไว้ก็ อาการตกเหรอกาย นะคะ แล้วก็ ฮึบฮึบ
เอาจริงๆตรงนี้ไม่ได้กันตกอะไรเป็นโซฟานั่งนี้
เฮ้ยตัวฉันก็ ไม่เลวขนาดนั้นก็นอนได้
นอนสองคนได้นะแหวน
ลงมานอนกับเจ๊เหรอ จริงเหรอ นี่ก็คือย้ายกล้องมาตรงนี้นะคะแล้วเราก็ นอน ก็ไม่ได้เร็วนะ แต่ก็ตรงนี้เป็นตรงที่แอร์ลงอยู่นะคะ ก็เย็นสบายดี จะมานอนกับเจ้เหรอ ว่า
ลาเล่นนอน
<laughs> ถ้างั้น
ถ้าตกเตียงจะได้ตกมาที่เจ๊
อีกาย ถ้างั้นเดี๋ยวนอนกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูความรู้สึกตอนเช้านะคะว่าจะเป็นยังไงกายไปปิดไฟสิ ขอตัวไปนอนกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นตอนเช้าแล้วที่ก็คือ แล้วก็เป่าให้ผม พร้อมกับเบบี้เกนนะคะบนเตียง ก็คืออันนี้หนูก็จะมาบอกความรู้สึกนะคะ ก็คือ ตอนนี้ <laughs> จะบอกได้แค่คำเดียวว่า ปวดหลังไม่ Oh no! แข็งปกเลยค่ะ แต่กลางคืนก็ไม่รู้สึกเลยนะ แบบ แข็งมาก แข็งจริงๆ กระโดดลงไปขาหักได้นะจ๊ะ ไม่ใช่ ก็ ปวดหลังจริงๆนะคะ ไม่ควรมานอนบน bean bag แต่ก็ ถ้าให้นอนแก้ขัดก็แก้ได้ดีกว่านอนพื้น โอเค ก็ขอจบไปเท่านี้ดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอตัวไปเล่นกับเบบี้เกนกันนะ บ๊ายบาย อ่ะเบบี้เกนมา เบบี้เกน เบบี้เกน บ๊ายบาย เบบี้เกนจะมาชอบมาทักหนูตอนเช้าเลย